เฮ้ยหน้าตายจัด เฮ้ยกูผลักมันได้ เฮ้ยผลักได้ผลักได้ผลักได้ ตายตายตายโอเค
เบาเปลือก
มันรีป้อมว่ะ นี่ไงโดนกูดิ โดนกูดิไม่ต้องรี โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้เราอยู่กับการสอนเล่นน้อง Sinestrea ฉบับที่ผมเล่นว่าผมเล่นยังไงนะฮะ โอเคเรามาดูเทคนิคที่ผมก่อนเข้า fight ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าเป็นไปได้เรา step ที่ผมใช้บ่อยก็คือการเก็บ stack นะฮะ เก็บปุ๊บ พุ่ง 2ปุ๊บ แล้วก็ตีตีแล้วก็2เก็บ อย่างนี้ฮะที่ผมใช้บ่อย พุ่งปุ๊บ skill 2ไป1ทีปุ๊บ skill 2 1ทีแล้วก็ตี อย่างนี้คือตายฮะถ้าของนำใช้ได้นะ แล้วก็ใช้ poke ได้ด้วย แบบพุ่งมาปุ๊บ skill 2ปุ๊บ skill 2เราไกลมาก เราใช้ poke ได้แล้วก็ poke เสร็จก็ตีตีอย่างเงี้ย ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้ป่ะที่ผมใช้หรือเทคนิคดักฆ่าอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่ มันไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันดูนะฮะเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันแล้วใช้ได้ผลด้วยนะ ก็คือ ดูนะฮะ คือปกติ เราต้องผลักชนกำแพงใช่ไหมแต่นี่คือ เห็นไหมฮะมันติดอันนี้คือเขาเดินออกไม่ได้นะนี่คือเราขังเขาละ ถ้าเขาอยู่แบบชิดกับกำแพงเงี้ย เนี่ยถ้าเขาอยู่ชิดกับกำแพงอย่างเงี้ยเราสามารถ เห็นไหมเราสามารถพุ่งปุ๊บ เขาจะขังแล้วเราก็พุ่งไปตีเขาได้ไง คือไม่จำเป็นต้อง ผลักใส่กำแพงอย่างเดียวนะถ้าเขาอยู่ชิดกับกำแพง ไม่ว่าจะเป็นกำแพงไหนก็ตามอย่างอันเนี้ย อันนี้ก็ทำได้นะฮะ ทำได้ทุกกำแพงเลยเห็นไหม เขาจะติด แล้วก็ตีเขาได้อย่างเงี้ย ทุกกำแพงเลยฮะ โอเคบางช็อตมันก็ติดแบบงงๆเหมือนกัน แต่ว่าไม่จำเป็นต้องผลักชนแค่เขาอยู่ติดกับกำแพงอย่างเงี้ย ปึ๊บ วิ่งมา อันนี้ผลักชนกำแพง เนี่ยฮะที่ผมใช้บ่อยๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะจะได้รู้วิธีการเล่นจริงๆว่าผม ใช้ยังไงอะไรยังไงไปดูกันเลยครับผม
กลางสามกลางสาม
โอเคมันจบบนนะ ฮึบ
เยอะ
ฮึบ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  เฮ้ย แล้วเหมือนลมเราจะโดน แล้วเหมือนลมเราจะโดน
น่าจะโดนช่วยไม่ได้ด้วย
น่าจะแห้งนะดูทรง แล้วลมเราคิดอะไรอยู่นะเอ้ยได้แล้วเนี่ย ได้ เนี่ยได้ปะวะ สวย มันไม่มีหนีแล้วเนี่ย ตันให้ เออ ปึ๊บปึ๊บ
นี่อะไรวะ
ปึ๊บ จบบนนะน่าจะรู้แหละมันมาด้วยกันวะ
เขาก็มีตัว
อ้าวบนเราโดนอีกแล้ว น่าจะต้องไปเอาดาร์กว่ะเพื่อนโอ้แล้วโดนสอง
ไปไป
The royal family's icy veins don't mind.
เอาดาร์กนะ ฉี่มาเพื่อน
It's the flows through the same Even more snow will fall.
เป็นเจ็บไม่รู้อยู่ไหน
ใครเจ็บนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมยุ่งกับกู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปกู
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยหน้าตายจัด
Baptism of frost!
โอเค
Same vein.
เฮ้ยบิโลไม่มีฟ้า
สวยสวย
มันไม่มีฟ้าเพื่อน
Our power
เฮ้ยกูดักไฮยาเตะได้ปะเนี่ย
through the same. Oh.
เฮ้ยดักไฮยาเตะดักไฮยาเตะ
It's the blessing of icy
โอ้โหมันอยู่ในพุ่มมาดิ สวยแล้วกู
โอ้
เข้าพุ่มพอดีวะเฮ้ยได้แล้วนะ
ได้พี่ไม่มีคนเข้า
โอ้ช็อตนี้ เขาเรียกว่าโยน <laughs> กูโดนมันปิดโซโล่มาขวาง
The same vein.
ป้อมเลน Dark ของเรา
ปึ๊บ
โลไม่น่าเกลียดจัดกูออกตัดเลือดแม่ง
<laughs>
Our power flows through the same vein.
เฮ้ยเข้าฟ้ามันได้นะกูว่า
เอาดิ
มา
อย่าให้มันมี
เฮ้ยกูผลักมันได้
It's the blessing of icy veins.
เฮ้ยผลักได้ผลักได้ผลักได้ ตายตายตายโอเค
บอกเลย
ถูกโจมตี
ไปแล้ว
เชี่ยบนกัน เอาตันให้เตะพอดีเอาสวยจัด
ต่อไหมต่อไหม
เออ ไฮโน่ขึ้นมารีป้อมว่ะ
Oh.
จากนั้น
เฮ้ยบน เฮ้ยได้กลางปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยน่าเล่นจัดเลยบนเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาดิ
ติกูไม่มีดิ
เข้าหลังเข้าหลัง
เห็นได้นะมันไม่เห็นกู
skill ultimate
ตัวนั้นน่าเอาจัด
โอ้โห ไม่โดน น่าจะได้ป้อมปะ ป้อมที่ป้อม ป้อมแตกป้อมแตกสวย เพื่อนเล่นต่อเหรอ เดี๋ยวรอ late game กระต่ายกูแรงแน่นอน โห
ป้อมตายงั้น โหได้ไหมนี่
ได้ไหมเนี่ย ได้
อยู่ได้อยู่ได้
เฮ้ยยกได้ปะ ให้เตะจะตายโอ้ทีเดียวกระต่าย กระต่ายเออ หมดแล้วกลางกูโดนจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเพื่อนมารับช่วยรับช่วย
ได้
It's the
เฮ้ย
เกือบตายเกือบตาย
blessing of icy veins.
เชี่ยเยอะจัด
skill ultimate ยังไม่
ไปแล้วกู เฮ้ยมันเอา dark ว่ะ
รวมตัว
Our power flows through the same vein.
ผลักได้ปะ
Our baptism of
ตายนั้นอะ
ตายตาย
สวยกูกลับมาทำไมวะเนี่ย <laughs> เกือบละเกือบละ เกือบกูตายเมื่อกี้ เฮ้ยมันต้องมีตัวมาเคลียร์บนดิวะ สักตัวใครก็ได้มาเคลียร์บนหน่อย
เดี๋ยวฉลามไปกูว่านั่นไง
นี่ไง
It's the blessing of icy veins.
มาดิวะมาดิวะของนำทำอะไรก็ได้ช็อตนี้
Our power.
เฮ้ยโอ้โหฮายาเตะ เฮ้ย โอ้ฮายาเตะเอาฮายาเตะลำสวนลำสวนแบบนี้
Flows through the same vein.
ลำสวนแบบนี้เรียบร้อย ไปดีกว่ากู เดี๋ยวกูตาย
อย่าให้บิวโรใช้ฟ้า
<laughs> เล่นโคตรยากอ่ะเบโลไม่มีฟ้า
Icy vein. It's the blessing of icy.
สวย โอ้โหโอ้โห เอา dark ได้นะเนี่ย
เอาดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย super creep
ตายมาเพื่อน
ส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยกลาง เฮ้ยมันไม่กันล่างเหรอ โอมอย่าล่อ
โอ้โหมันดัก
โอ้แล้วล่อมันมาฝั่งนี้ด้วย
ว่าจะมาตีช่วยไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันยืนอยู่นานแล้วโซโล่
ไปแล้วกู เชี่ย ตันสวยอยู่
ได้แล้วได้แล้ว
มันรีป้อมว่ะ
It's the blessing of
นี่ไงโดนกูดิ
ถูกโจมตี
โดนกูดิไม่ต้องรี ช่วยกูด้วยเพื่อน น่าจะตายวะ หมดแล้วอะ
Whirling ice
<laughs> หมด skill แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรได้มาเยอะอยู่ เฮ้ย หนอนม่วงเราตีล่างวะเฮ้ยแตกอะนะทำไปเล่นไป แตกจริง
มึงเอาทันไหม
ไม่แตกว่ะ
บอกเลย
แล้วรอกระต่ายกูแรงแป๊บ
Our power.
อุ้ยบน เฮ้ย เอาเลยเหรอ
รวมตัว
น่าจะได้ล่างว่ะ
เอาล่างเอาล่าง
Blessing of icy veins.
สวยฮะ เฮ้ย warp มา warp มา
Dextra,
warp มาโอม warp มา
I'm sleepy.
ไม่ทันว่ะ
Carry me.
ช่วยด้วย โอ้โห มัน ได้ดาบถึกวะ ว่าละ กระต่ายแรงยัง แรงเหอะ เฮ้ย แรงอยู่
ยัง ไปด้วย
เออ เดี๋ยวได้ดาบคีแล้วแรงจัด รอก่อน รอก่อน Let's go let's go เฮ้ย เอาไฟอีกแล้วเหรอ
เอา
กูแยกเล่นบนกับฉี่แป๊บ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออเราเคลียร์บนแล้วให้เพื่อนเรียก
เสร็จแล้วจ้าพี่
เห็นอีกขออีกเว็บนึง
Whirling ice blade!
โอ้พี่เขาแรงแล้วพี่เขาแรงแล้ว
<laughs>
The royal family's icy veins.
แรงแรง
หลังหลัง
เฮ้ยกลาง
Even more snow will fall.
ไล่ทันปะวะ ไม่น่าทันวะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉลามอยู่บนฉลามอยู่บน เฮ้ยกูปิดฉลามได้เพื่อน
It's the
นี่ไงโดนกูขังไปดิ นี่ไง
flows through the same vein.
โป้ง โอ้โหโป๊กเจ็บอยู่ โป้ง อือหือ เรียบร้อยเลย เฮ้ย ของจริงว่ะ ตานี้ โหดจัด Victory โห 14.1 ได้2ดาวปะ ได้2ดาว ของจริงว่ะ
เอาเรื่องเกิน
<laughs>